มาดูเรื่องราวของโครงการคนละครึ่งพลัสครับพี่โฟ
ฮะ
นะหลังจากที่อ่าก่อนที่จะ
อืม
แถลงนโยบายเนี่ยก็มีการประกาศนโยบายนี้ไปแล้ว
อืม ฮะ
ว่าจะมีนะคนละครึ่งพลัสเนี่ย
มีไงอืม
นะครับเห็นว่ามีอัปเดตแล้วก็วันที่ลงทะเบียนพร้อมแล้วเสร็จสรรพ
อ่า นะซึ่งเขาก็นะก็ปล่อยทยอยให้ข้อมูลที่ชัดเจนออกมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ประกาศว่าจะมีคนละครึ่งอ่าแล้วก็ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับซึ่ง เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยจะเข้าครม.นะฮะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็คือเป็นที่ประชุมครม.ปกติเขาประชุมกันวันอังคารไง แต่ปกติเรามาวันอังคารเราก็ต้องรู้เลยใช่ไหมว่าเออเขาเอาอะไรเข้าไปวันอังคารเพราะเออสัปดาห์นี้มาวันจันทร์
อืม
นะฮะก็เลยต้องรู้กันว่าเอ๊ะ พอผ่านแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องรายละเอียดอะไรหรือไม่นะฮะ เราจะได้ตามกันทันเนาะอืมซึ่ง คุณเอกนิตินะครับนิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีคลัง นะฮะก็บอกว่าในการประชุมครม.พรุ่งนี้เนี่ย นะครับซึ่งกระทรวงการคลังจะเสนอ ให้ครม.อนุมัติโครงการคนละครึ่งพลัสวงเงิน สี่หมื่นสี่พัน ล้าน นะ
อืม
ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงได้ยินเรื่องวงเงินเท่านี้นะที่จะแจกให้กับอ่า ผู้ถือสวัสดิการแห่งรัฐผู้ที่ไม่เข้าระบบภาษีแล้วก็คนที่เข้าระบบภาษีด้วยเออ
ครับผม
นะครับอะไรอย่างนี้โดยใช้เงินจากจากงบกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับปีงบหกเก้าแล้วก็งบกลางอีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านอ่า ครอบคลุมผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดยี่สิบล้านคน นะครับ ยี่สิบที่หมายถึงก็น่าจะไม่ใช่คนที่ในสวัสดิการแห่งรัฐนะ
อืม
เออแต่แค่ได้ผลพวงไปด้วย เฉยๆเพราะว่าผู้ที่ถือสวัสดิการแห่งรัฐไม่ใช่คนละครึ่งแต่เป็นวงเงินที่อยู่ในบัตรอยู่แล้วสามร้อยแต่รัฐบาลให้อีกพันจิบไปเลยเป็นสองพัน
ครับ อืม
เออ
ต่อพัน
ซึ่งทำให้ไม่คนละอย่างกับคนละครึ่ง เออ เขาคิด
อันนี้ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหม
ใช่ใช่แต่อันเนี้ยคนละครึ่งตรงเนี้ยก็จะมีอยู่สี่หมื่นสี่พันล้านสำหรับยี่สิบล้านคนอ่า
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่เรียกว่า Quick Big Win นะฮะ เป็นเสาแรกที่รัฐบาลตั้งใจจะฟื้นเศรษฐกิจในระยะสั้นในช่วงไตรมาสสี่แล้วก็ช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับ และพร้อมเพิ่มทักษะให้พ่อค้าแม่ค้าใช้แอปพลิเคชันด้วยอ่า ซึ่งเขาจะเปิดนะครับให้ร้านค้าลงทะเบียนนะครับ พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับฝากมาไว้นะครับสิบห้าตุลาคมนี้เขาจะให้ทุกท่านนะครับได้ลงทะเบียน ร้านค้านะครับในการที่จะเปิดรับ ลูกค้าที่จะมาซื้อของผ่านโครงการคนละครึ่งอ่า และหลังจากนั้นผู้ซื้อก็คือพวกเราเนี่ยแหละใครก็ได้เลยยี่สิบถึงยี่สิบหกตุลาคมก็จะเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ซื้อนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
เจ็ดวัน วีคหนึ่งพอดียี่สิบถึงยี่สิบหก
ใช่นะครับ แต่มันก็มีบางข้อมูลนะบอกว่าเอ๊ะคนที่เคยใช้เฟสห้ามาแล้วนะครับก็คือประมาณปีหกห้า ถ้าคุณใช้ได้ในวันนั้นวันนี้ก็แค่ยืนยันใหม่อีกรอบนึงก็ใช้ได้แล้วส่วนคนที่ยังไม่เคยก็ต้องลงทะเบียนใหม่ในแอปเป๋าตังเลย
อืม แต่ผมก็จำไม่ได้ว่าผมลงเฟสไหนบ้าง
เออ
คือลงนะจำได้ว่าลงแต่จำไม่ได้ว่าเฟสไหน
อ่า อ่ะแต่ถ้าสมมติว่าคนนั้น
เพราะมันมั่วมากเลย
แต่ถ้าคนนั้นเล่นลงมาเล่นลงไปทุกเฟสเลยเล่นลงมาตลอดเลยไม่มีพลาดเลยเนี่ยเอออันนั้นอะยังไงก็ได้
ผมผมจะฉงนมาก
เออเราก็กังวลใช่ไหม
ลงไงให้ได้ครบทุกเฟสเนี่ย
มันก็ผ่านมาสามปีแล้วเนาะมันก็
อืม
อาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้แล้วแต่กันไปนะครับ
ครับ
และเขาก็จะเปิดให้ใช้จ่ายนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมเป็นต้นไป อ่า นะก็คือลงทะเบียนเสร็จปั๊บเราก็รอใช้เลยยี่สิบเก้าตุลาคมนี้ได้ใช้แน่นอน นะครับ ซึ่งคุณเอกนิติก็บอกว่าการผลักดันโครงการคนละครึ่งครั้งนี้เนี่ยเมื่อรวมกับการเติมเงินลงในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะครอบคลุมจำนวนประชากร สามสิบสามจุดสี่ ล้านคน ซึ่งจะช่วยเพิ่มกำลังซื้อในช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาได้อ่า นะสำหรับการจัดสรรเงินลงไปนะครับก็กำหนดให้ประชาชนทั่วไป ที่ไม่ได้อยู่ระบบภาษี นะฮะก็ วงเงินคนละ สองพัน ใช้จ่ายได้ไม่เกินวันละสองร้อย อ่า
ครับ
ตัวคนที่อยู่ในระบบภาษีก็จะได้มากกว่าเป็น สองพันสี่ร้อย แต่หลักเกณฑ์ที่เหลือเหมือนกันก็คือได้ไม่เกินคนละสองร้อยต่อวัน อ่า นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีโดยการดำเนินโครงการครั้งนี้น่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจโดยช่วยเพิ่มตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี เนี่ยนะครับประมาณศูนย์จุดสาม
อืม
ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า อ่ะ ก็นั่นแหละอีกแป๊บเดียวเราได้ใช้แล้ว นะคนละครึ่งพลัสเพราะว่า คนละครึ่งงวดที่แล้วเนี่ยเราได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า
ครับ
เราก็จะมีวงเงินแคปเอาไว้ว่าเออมันจะได้เท่าไหร่นะครับซึ่งวันนี้เราได้
อืม
สองพัน ได้ว่าวันละไม่เกินสองร้อยถ้าใช้แม็กหมดเนี่ยก็คือสิบวันหมด สิบวันหมดพอดีนะฮะ แต่ที่เหลือก็ถ้าถ้าใช้ไม่ถึงมันก็เก็บไปต่อได้ไงจนหมดโครงการอ่ะอืม
ครับ อืม
และก็ผู้สลับคุณสมบัตินะครับคุณต้องอายุสิบหกปีขึ้นไป ไม่ใช่สิบแปดแล้วนะสิบหกแล้วนะ
สิบหกปี
เออ เขาลดเขาลดเกณฑ์มาให้ด้วยนั่นน่ะ เหมือนเหมือนโครงการที่แล้วเลยแจกเงินหมื่นอ่ะ
อืมก็ต้องก็ต้องช่วงวัยนี้แหละ
เอออ่ะ เอาแหละถือว่าเป็นการปูทางไป